สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูผึ้งโพรงป่าที่ผม ล่อแล้วนำกลับมาไว้ที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ เอามาจุดนี้ก่อนละกันนะครับ มาจุดนี้ที่ผมนำมา ตั้งไว้ที่บ้านนะครับ วันก่อนย้ายมา7รัง7กล่องนะครับรวมกับของเก่าอีก3ก็เป็น10นะครับ10กล่องกล่องที่1ครับท่านผู้ชมครับ กล่องนี้นะครับย้ายมาเมื่อสัปดาห์ที่ แล้วนะครับ น้องผึ้งก็ออกหากิน กันอย่างคึกคื้นกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับนี่กล่องที่1นะครับ นี่กล่องที่2ครับกล่องนี้อยู่ก่อนแล้วนะครับ กล่องนี้รังนี้อยู่ก่อนแล้วนะครับเป็นผึ้งข้ามปีนะครับ นี่กล่องที่2ครับท่านผู้ชม กล่องที่2นะครับ 2กล่องแล้ว ถ้าอยู่ครบไม่หนีก็จะมีอยู่10กล่องนะครับ เพิ่งมาถึงยังไม่ได้ไปสำรวจว่าหนีหรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่ครบก็จะต้องมี น้องผึ้งอยู่10กล่องนะครับ <coughs> กล่องนี้ก็อยู่เดิมละอยู่ก่อนละนะครับ ตะกี้เห็นแวบๆนะครับ มาละนะครับกล่องที่3แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม กล่องที่3นะครับ กล่องที่3นี่ออกมาแล้วไปกล่องที่3กล่องนี้ยังไม่ได้ไปล่อมานะครับกล่องที่3นี่กล่องที่4ครับอันนี้ก็ เอามาตั้งไว้ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับมาแล้วนี่ กล่องที่4นะครับ กล่องที่4นะครับ เพิ่งย้ายมากล่องที่4เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปครับ มาดูกล่องที่5นะครับกล่องที่5เป็นกล่องที่อยู่เดิมอยู่ก่อนนะครับ กล่องที่5กล่องที่5อยู่เดิมอยู่ก่อนละนะครับ กล่องที่5อยู่เดิมอยู่ก่อน เอาท่านผู้ชมเห็นแวบๆกล่องโน้น ตะกี้เห็นบินเข้า หรือว่ามาทำรังละ กล่องที่5อ๋อมาแล้วทำแล้วกล่องที่6กล่องที่6นะครับ อ๋อ ไม่มีเป็นผึ้งเก่าครับ ไม่นับนะครับ กล่องนี้ไม่นับ กล่องที่5ครับ กล่องนี้เป็นรังเดิมที่เขาหนีรังไปนะครับ กล่องที่5อยู่นะครับ ไปมาดู กล่องที่5กล่องที่6ครับ กล่องที่6นี่ผมก็ย้ายมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ยังอยู่ นะฮะ กล่องที่6นะครับ มาแล้ว ไปดูกล่องที่7ครับ กล่องที่7นี่กล่องที่7กล่องที่7นะครับ ดูต่อไป7กล่องแล้ว กล่องที่7กล่องที่8ครับ กล่องที่8นะฮะ กล่องที่8ไปดูกล่องที่9กัน กล่องที่9ก็ยังอยู่ครับ กล่องที่9นะครับ กล่องที่9กล่องที่9ไปดูต่อ ที่9แล้ว กล่องนี้ยังไม่เข้า9กล่องแล้ว กล่องที่9มาหรือเปล่า ยังไม่มี กล่องที่9กล่องที่10กล่องที่10นี่อยู่เดิมนะครับ นี่อยู่เดิม กล่องที่10นะครับ อ๋อผมวางไว้ตรงนู้นอีกกล่องนึงเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับกล่องที่10เดี๋ยวไปดู กล่องที่11เอ๊ะทำไมถึงมี11ย้ายมา ผมย้ายมา7 8 9 10ทำไมมี11อ่ะ ดูดิ กล่องที่11นี่ กล่องที่11ครับท่านผู้ชม สรุปแล้ว ผมมีผึ้งอยู่ในบ้าน อยู่ใน บริเวณบ้านเนี่ย11กล่องนะครับ11รัง เดี๋ยว บ่ายๆนะครับผมจะ ไปดู ผึ้งที่ผมตั้งล่อไว้นะครับ ว่าจะเข้าเพิ่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายมาติดตามรับชมด้วยกันนะครับผม สรุปคือผมมี 11 รังแล้วครับ สำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม